พิธีตักน้ำศักดิ์สิทธิ์ในแม่น้ำล้านช้างของจีน หรือในอาเซียนเรียกว่าแม่น้ำโขง เนื่องในประเพณีสงกรานต์หรือวันขึ้นปีใหม่ในท้องถิ่น ของจังหวัดปกครองตนเองชนชาติไต สิบสอง ปันนามณฑลยูนนาน โดยมีหญิงสาวจากกลุ่มชาติพันธุ์ สิบสอง คนร่วมหาบน้ำเข้าสู่พิธีค่ะ จากนั้นพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลในประเพณีปีใหม่ของท้องถิ่น โดยเมื่อได้น้ำพระพุทธมนต์แล้วนะคะ ชาวเมืองจะนำน้ำเหล่านี้ไปสู่สระน้ำในจตุรัสใจกลางเมืองจิ่งหง หรือว่าเมืองเชียงรุ่ง เมืองเอกของ สิบสอง ปันนา เพื่อเปิดให้ประชาชนนั้นเล่นน้ำในวันที่ สิบห้า เมษายนค่ะสงกรานต์ที่ สิบสอง ปันนานั้นมีหลายประเพณีรวมไว้ด้วยกัน ทั้งในแง่การอนุรักษ์ วัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์ ประเพณีดั้งเดิม และกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวในท้องถิ่น ที่มีแนวโน้มทางบวกตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา โดยประชาชนนั้นก็ได้มีโอกาสร่วมสนุกทางกิจกรรมอย่างเต็มที่อีกครั้ง
这边很有傣族民族的特色，然后从吃的到气氛到节奏，我们都很喜欢。所以今天也是泰国同胞的啊、呃、新年，所以祝大家新年快乐，萨瓦迪卡。
บรรยากาศที่อยู่ข้างหลังนี้ชุ่มฉ่ำไปด้วยสายน้ำค่ะ แล้วก็มีประชาชนนั้นทยอยเข้ามาในพื้นที่กันอย่างต่อเนื่องนะคะจนตอนนี้เต็มในพื้นที่ลานสาดน้ำแล้วก็พื้นที่รอบข้างอีกด้วยนะคะ ซึ่งก็ถือว่าบรรยากาศในวันนี้ค่ะ ก็เปลี่ยนไปด้วยความสุขความสนุกสนานค่ะ ที่ทุกคนนั้นต่างมาร่วมกันด้วยความยินดีนะคะ ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่ง สิบสองปันนาค่ะ โอกาสนี้นะคะ ก็ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ มีความสุขในเทศกาลวันปีใหม่ไทย แล้วก็ปีใหม่อาเซียน
สำหรับปีนี้นะคะเป็นปีครบรอบ เจ็ดสิบ ปีของการก่อตั้งจังหวัด สิบสอง ปันนา ที่จัดการเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่ โดยจีนนั้นนะคะก็ตั้งเป้าว่าจะพัฒนาพื้นที่แห่งนี้ เป็นปีที่ เจ็ดสิบ ของ สิบสอง ปันนาแห่งยุคใหม่ค่ะ